ตากล้องอยู่หน้าอยู่
เรียนเชิญเลยนะครับเรียนเชิญเลยครับ ครับเรียนเชิญนะครับ ครับเดี๋ยวผมบอกวิธีการคร่าวๆให้นะครับวิธีการคร่าวๆนะครับ เอ่อเดี๋ยวเก้าโมงเก้านาทีนะครับประธานจะเดินมาที่ข้างหน้าพระบรมฉายาลักษณ์นะครับแล้วก็ประธานถวายความเคารพแล้วเสร็จแล้วก็วางพานพุ่ม หลังจากวางพานพุ่มแล้วนะฮะประธานก็จะเปิดกรวยเพื่อถวายสักการะนะครับพอถวายสักการะเสร็จประธานจะถอยหลังมาแล้วก็ทำความเคารพนะครับ พอทำความเคารพแล้วเราก็ทำเคารพพร้อมกันพร้อมกับประธานนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยประธานจะกล่าวคำสดุดีเฉลิมพระเกียรตินะครับ พอพอเสร็จปั๊บประธานเนี่ยจะจะจะบอกว่าขอเชิญพวกเราร่วมร่วมมาถวายพระพรจะถวายพระพรจากนั้นน่ะประธานเป็นคนกล่าวนำนะครับแล้วเราก็กล่าวตามประธานกล่าวนำนะครับเรากล่าวตามนะครับพอประธานกล่าวนำแล้วประธานเสร็จแล้วก็ร้องเพลงร้องเพลงสดุดี นะครับ ขอประธานกล่าวนำถวายพระพรชัยนะครับจะเริ่มว่าถวายพระพรชัยมงคลดังนี้พอดังนี้ปั๊บข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายเราก็พูดตามเลยนะครับพอกล่าวจบปั๊บเราก็ถวายความความเคารพพร้อมกัน จากนั้นก็ร้องเพลงสดุดีจบจากสดุดีเราก็จะร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีแล้วก็ แล้วก็พิธีกรจะกล่าวขอบคุณก็เสร็จพิธีนะครับคร่าวๆเป็นอย่างนี้นะครับพิธีการ พระองค์แรกผู้แสนดีให้ชีวิต ครูคนแรกผู้ประสิทธิ์การศึกษา หมอคนแรกผู้ถือช้อนคอยป้อนยา รวมคุณค่านี้ได้แก่ แม่เราเอง มือของแม่นั้นคือ มือช่างปั้น ขึ้นรูปอันอ่อนละออจนหล่อเหลา อยากให้เป็นงานที่ดีที่งานเรา แม่เฝ้าคอยขัดเกลาแต่เบามือ กราบเรียนท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาเครื่องกลวิชาการ คุณเทพรัตน์เทพิทักษ์ ผู้บริหารทุกท่าน และผู้ร่วมงานทุกท่าน เนื่องในวโรกาสที่พระบาทสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีนาถ ทรงมีพระชนมายุครบ แปดสิบสอง พรรษา ในวันที่ สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ผู้ปฏิบัติงานสำนักงานไทรน้อย และผู้ร่วมงานทุกท่าน จึงร่วมจัดพิธีถวายพระพร เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดี สำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ บัดนี้ ได้เวลาอันสมควรแล้ว ขอเรียนเชิญท่านผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาเครื่องกลวิชาการ เป็นประธานในพิธีขอเรียนเชิญครับ
ขอเดชะฝ่าละอองธุลีพระบาทปกเกล้าปกกระหม่อม ข้าพระพุทธเจ้านายเทพรัตน์เทพิทักษ์ผู้ช่วยผู้อำนวยการฝ่ายบำรุงรักษาเครื่องกลวิชาการ พร้อมด้วยคณะผู้ปฏิบัติงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานไทรน้อย ที่ได้มาพร้อมกันณบริเวณพิธีแห่งนี้ ล้วนมีความปลื้มปิติโสมนัสยินดีเป็นล้นพ้น ที่วโรกาสมหามิ่งมงคลวันเฉลิมพระชนมพรรษา ในใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้เวียนมาบรรจบอีกวาระหนึ่ง ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลายต่างชื่นชมในพระบุญญาบารมีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณปกเกล้าปกกระหม่อมหาที่สุดมิได้ จากพระกรณียกิจทั้งปวงที่ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาทได้ทรงบำเพ็ญด้วยพระวิริยะอุตสาหะตรากตรำพระวรกายนับอเนกประการ เป็นความร่มเย็นเป็นสุขของประสบนิกรและความมั่นคงของประเทศ ทรงเป็นขวัญและกำลังใจของปวงอาณาประชาราษฎร์ด้วยน้ำพระราชหฤทัยที่เปี่ยมด้วยพระเมตตาธิคุณ ทรงชี้แนะแนวทางแก้ปัญหาและพัฒนาความเป็นอยู่ที่ดีแก่ทวยราษฎร์ก่อให้เกิดประโยชน์อย่างยิ่งแก่แผ่นดินนานับประการดังเป็นที่ประจักษ์ชื่นชมทั้งในและนานาประเทศ ในวโรกาสอันเป็นมหามิ่งมงคลเฉลิมพระชนมพรรษา สิบสอง สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ข้าพระพุทธเจ้าขอถวายพระราชขอพระราชทานพระบรมราชานุญาตกล่าวนำผู้ปฏิบัติงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยสำนักงานไทรน้อยณบริเวณพิธีแห่งนี้ถวายพระพรชัยมงคลดังนี้ ข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอพระราชทานพระบรมราชานุญาต ประกาศโดยพร้อมเพรียงกัน เพื่อเฉลิมพระเกียรติ น้อมเกล้าน้อมกระหม่อม ถวายพระพรชัยมงคล ด้วยความจงรักภักดี ขออาราธนาคุณพระศรีรัตนตรัย และอานุภาพแห่งสรรพสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งปวง ได้โปรดอภิบาล ประทานพรชัยมงคล ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ให้ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
ทรงมีพระพลานามัยสมบูรณ์
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
เจริญด้วยจตุรพิธพรชัย
มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด
มีพระราชประสงค์จำนงหมายในสิ่งใด
ขอจงสำลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนา
ขอจงสำลิดดังพระราชหฤทัยปรารถนา
สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ
สถิตเป็นพระแม่มิ่งขวัญ
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ของปวงข้าพระพุทธเจ้าทั้งหลาย
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ตราบชั่วนิรันดร์กาล
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ด้วยเกล้าด้วยกระหม่อมขอเดชะ
ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกริกฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ขอเดชะองค์พระประมุขภูมิพล มิ่งขวัญ ปวงชนประชาชาติไทย มหาราช ขัตติยะ ภูวนัย ดุจร่มโพลมใสของปวงประชา ขอเดชะองค์สมเด็จพระราชินี ผู้บุญ บารมีจักรีเกิดฟ้า องค์สมเด็จ พระเจ้าอยู่หัว มหาราชา ข้าพระพุทธเจ้าขอสดุดี อาองค์พระสยมบรมราชันขวัญลา เป็นบุญญาสมสง่าบารมี ของข้าพระพุทธเจ้า น้อมเกล้าขออัญชุลี สาธุดี มหาราชา สาธุดี มหาราชินี ภูมิปาภูมิใจ เอกรมจักรี รัสยามิ
ขออำนาจ ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัย สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่พวกท่านเคารพนับถือ ผลแห่งความดีที่พวกเราทุกคนได้มาร่วมจัดพิธีถวายพระพรในวันนี้นะครับแล้วก็ รวมทั้งพระบารมีปกเกล้าปกกระหม่อมนะขอ ได้โปรดอำนวยอวยพรให้พวกท่านทั้งหลายทุกๆท่านพร้อมครอบครัวจงมีแต่ความสุขความเจริญการเงินให้ก้าวหน้าการค้าให้รุ่งเรืองการเมืองให้รุ่งโรจน์ผลประโยชน์ให้ชัชวาล การงานให้น้อยลงขอให้ดำรงตำแหน่งสูงขึ้นนะครับขอให้มีความสดชื่นแจ่มใสเบิกบานทุกท่านทุกคนขอบคุณครับ จบพิธีครับขอบคุณครับ
การงานให้น้อยลง ผมชอบเลย